สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ปี หกหก ก็ถึงคิวของชาวพฤษภ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ เป็นดวงทั่วไปที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่นมีคนคุยนะคะ มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่าคุณรอรักเก่าอยู่เนี่ย จะมีดวงสถานะโสด แล้วก็สถานะรอรักเก่าแยกให้ค่ะ ว้าว ไพ่ดีนะคะ มี Lover มี The Magician ขึ้นมา แนวโน้มดีนะคะ ถ้ามาแบบนี้แล้ว ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ใครที่ดีลกับชาวพฤษภก็เข้ามาดูดวงนี้ได้นะ ไพ่สลับข้างกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดไพ่นะคะ เป็นพลังงานตัวตนของคุณพฤษภ แล้วก็แฟนคุณนะคะ สามใบข้างบนเป็นตัวตนคุณพฤษภนะ สามใบข้างล่างตัวตนของคนรักของคุณนะคะ ไพ่ค่อนข้างดีค่ะ ท้ายสำรับนะคะ มีไพ่เก้าคทา ก็หมายถึง ประสบการณ์นะคะของคุณสองคนนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ การเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะคะ ความผูกพันต่างๆที่เคยมีตรงนี้จะช่วยทำให้คุณรู้จักตัวตนกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณ คุณได้ Chariot กับหัวนะคะ มีเจ็ดคทากับหัว แล้วก็มีห้าคทา ก็อุปสรรคนะคะ ข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนจะลดลงนะ อาจจะมีการ ตัดสินใจที่จะร่วมแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ หรือไม่ก็เป็นการลดทิฐิที่มีต่อกันนะคะ ไพ่ห้าคทาก็หมายถึงการใส่ความพยายาม make the effort หรือว่าหมายถึงการเสียสละนะคะ เพื่อที่ให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ เป็นการเสียสละของตัวคุณพฤษภนะคะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมากับหัวก็หมายถึงตัวคุณสองคนเนี่ยมีความเป็นเนื้อคู่กัน แต่ว่าเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงระยะทางที่ห่างกันเป็นรักทางไกลอะไรแบบนี้เนาะ Chariot กับหัวมันก็หมายถึงว่า ช่องว่างระหว่างคุณสองคนนะคะ หรือว่าข้อแตกต่างนะคะ มันลดลง อาจจะหมายถึงการปรับตัวก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะ มีทิศทางที่มันเป็นบวกมากขึ้นนะคะ ในช่วงปักแรกนี้ ทีนี้มาดูแฟนคุณนะคะ เขาได้สองถ้วยกับหัว ได้สามคทาแล้วก็ไพ่ Eight of Swords จะมีจุดเปลี่ยนค่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างในตัวคุณ หรือไม่ก็ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณสองคนต้องห่างเหินกันนะจะเห็นได้ว่าไพ่ที่เกี่ยวกับปัญหาก็จะขึ้นตรงกันเลยนะคะเป็นใบแรกตรงนี้คู่คุณเนี่ยอาจจะห่างกันไปแล้วนะคะหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะไม่ได้สงบสุขเท่าไหร่แต่ว่าในช่วงปักแรกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะทำให้คุณสองคนเนี่ยสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็มีอนาคตร่วมกันต่อไปได้นะคะยังได้ไปต่อนะมองว่าตัวคุณพฤษภน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะแล้วก็เสียสละ ทำให้ความสัมพันธ์มันยังราบรื่นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ วันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะเพราะว่าอ่านในช่วงเย็นนะคะ ช่วงกลางวันก็อากาศร้อนเกินไปนะคะเกินกว่าที่จะตั้งสมาธิทำงานได้นะคะ ก็เลยต้อง มาทำสมาธิช่วงเย็นๆแล้วก็อ่านดวงให้เพื่อนๆนะคะ ปกติเนี่ยเมย์ก็ทำงานทุกวันนะคะชอบทำงานตอนเช้าๆที่สุดนะคะอากาศดีเนาะ บทสรุปนะคะ มีไพ่สองถ้วยกลับหัวขึ้นมาแล้วมี Ace of Wands นะคะแล้วก็มีไพ่ High Priestess กลับหัวเดี๋ยวเราเช็คท้ายสำรับกันก่อน ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะความใจร้อนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าเป็นตัวเราเราก็ต้องควบคุมอารมณ์เราเนาะแต่ถ้าเป็นแฟนเราที่ใจร้อนเนี่ยเราก็ต้องรับมือกับตรงนี้ให้ได้นะคะเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ใจเย็นกว่านั่นเองนะ ค่ะ สองถ้วยกลับหัวก็คือไอ้ข้อขัดแย้งอะนะคะหรือว่าความแตกต่างระหว่างคุณสองคนน่ะนะคะจะสามารถ แก้ไขได้นะคะหรือว่าทำให้มันมีช่องว่างระหว่างกันน้อยลงได้โดยการปล่อยวางนะคะมีคนคนหนึ่งที่เสียสละนะคะอย่างที่บอกมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ลดความจู้จี้จุกจิกหรือว่าการจ้องจับผิดกันนะคะแล้วก็ไพ่ Ace of Wands ก็หมายถึงโอกาสที่สองการให้โอกาสกันและกันนะคะแล้วก็ passion ในความสัมพันธ์ที่ถูกปลุกขึ้นมาการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ก็เป็นพลังงานบวกนะ เรากำหนดได้นะคะถ้าเรายังอยากไปต่อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็อาจจะต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างค่ะเพื่อคนรักเนาะ ช่วงนี้จะเป็นการเปิดไพ่ Oracle นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้นะคะ ชัยโย underscore stone รวมถึงใครสนใจหินมงคลด้วยนะก็แอดไลน์เดียวกันนี้เลยนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะสำหรับ Romance Angels นะคะ ประจำปักษ์แรกของเมษายนปีหกหกให้กับชาวพฤษภ มีไพ่ Separation ขึ้นมานะคะมี Calling Your Soulmate แล้วก็ uh, Let Go Control Issue นะคะ คุณสองคนมีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะมีการ separate มีการงอนกันนะคะแต่ว่าถ้าส่งพลังงานบวกถึงกันเนี่ยนะคะทั้งคุณแล้วก็เขาอะสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นการปล่อยวางกันไม่พยายามควบคุมสถานการณ์หรือว่าคุณรักมาจนเกินไปนะคะการปรับตัวเข้าหากันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ค่ะ keyword ตรงนี้ก็คือการส่งพลังงานบวกถึงกันนะคะได้ผลแน่นอนเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อพูดคุยกันก็ได้นะคะ แค่ส่งพลังด้านบวกไปคิดถึงเขาในแง่ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ใครมีคำถามคาใจลองตั้งคำถามได้นะ เผื่อหน้าไพ่ Angel Answer จะตอบคำถามคุณได้นะคะ ช่วงนี้เสียงแทรกนะคะ จะไม่ใช่เสียงรถเหมือนเดิมแล้ว แต่จะเป็นเสียงธรรมชาติแทน เพราะว่าเมย์ย้ายที่อยู่นะคะ Helpful people definitely know นะคะ แล้วก็ there's something better นี่ไง จักรวาลตอกย้ำแล้วนะคะ ว่าอย่าคิดลบให้คิดบวกอย่างเดียวนะคะ definitely no ขึ้นมา อะไรที่เป็นความคิดด้านลบเนี่ย มันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าหาตัวเรานะคะ ดังนั้นก็ตัดความคิดด้านลบไปได้เลยนะ คิดบวกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่งพลังงานบวกถึงแฟนเราด้วย Helpful people นะคะ ถ้ามีอะไรที่มันหนักเกินไปแก้ไขเองไม่ได้ ขอตัวช่วยได้นะคะ ปรึกษาหารือคนที่คุณไว้ใจนะคะ การเข้ามาดูดวงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปรึกษาหารือเช่นเดียวกันเนาะ ได้ something better นะคะ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งพลังบวกมาช่วยคุณ สถานการณ์จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ รับพลังงานบวกได้เลย วันนี้ขอบคุณชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันด้วย แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยรับชมดวงรายวันนะคะ เมย์ฝากนิดนึงเนาะ ดวงรายวันเนี่ยจะลงทุกวันนะคะ แยกเป็น สิบสอง ราศี เริ่มตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะคะ ถ้าคุณไม่อยากนอนดึกก็ดูตอนเช้าก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉ่ำๆเลยนะคะ Aquamarine แล้วก็ Rose Quartz นะคะ เข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ สนใจหินส่งเสริมความรักก็ติดต่อเมเม่ได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ชยโย underscore stone ได้เลยนะคะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ